สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันครับ หลวงพ่ออายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะครับเพื่อน ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็มีนะครับ ทำช่อง TikTok ด้วยนะครับ ก็ นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ นะครับ เลื่อนดูแล้วผ่านตายังไงก็ช่วยกด กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะมีอะไร ใหม่ๆลง อัปเดตทุกวันเช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือใครที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกก็นะครับ มี Facebook Fanpage นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนะครับเข้าไปนะครับ ที่ลิงก์เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็เช่นเคยเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับนี่เลยนะครับ มีดขนาด ห้า นิ้วนะครับ นะครับ ด้ามโลหะนะครับ มีชื่อรุ่นว่านะครับ พระกาฬสอดมนนะครับ รุ่นนี้คือนะครับรุ่นพระกาฬสอดมนถือว่าเป็นมีดใบครูนะครับ เป็นมีดที่วัดสร้างเองนะครับ ไม่ได้มีนายทุนที่ไหนมาขอจัดสร้างนะครับ เป็นมีดที่นะครับ หลวงพ่อดำริให้สร้างนะครับ กรรมการวัดนะครับดำเนินงานนะครับ ในการจัดสร้างนะครับ ใบก็จะมีนะครับ ใบทองเหลือง ใบนวะ ใบ อัลปาก้าอะไรต่างๆนะครับแต่นะครับผมได้ยอดมาทั้งหมดยี่สิบเล่มนะครับ ผม แกะดูแล้วก็จะเป็นใบทองเหลืองทั้งหมดนะครับ จะแตกต่างกันที่ด้ามนะครับอย่างเล่มนี้นะครับก็จะเป็นด้ามสามกษัตริย์นะครับหรือ สาม เค นะครับเพื่อนนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับเป็นด้ามโลหะนะครับ ซึ่งพระกาฬสอดมนต์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นนะครับยัน ถือว่าเป็นคาถา นะครับแล้วก็ ยันครูนะครับที่หลายๆเกจินะครับ ใช้ในการปลุกเสก วัตถุมงคลนะครับโดยเฉพาะมีดหมอนะครับซึ่งนะครับถ้าใครที่รู้จักหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหรือหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับชัยนาทนะครับก็จะรู้ว่านะครับมีดส่วนใหญ่ของท่านก็จะปลุกเสกด้วยพระกาฬสอดมนต์นะครับ หลวงปู่เทศก็เช่นกันนะครับหลวงพ่อเดิมก็เช่นกันนะครับจนมาตกทอดถึงหลวงพ่อพัดของเรานะครับซึ่งพระกาฬสอดมนต์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นกาเป็น เป็นยันนะครับ การกระทำเป็นอย่างดีนะครับสะท้อนกลับนะครับ ดังนั้นนี่ การที่ได้ไปบูชาเนี่ยนะครับ นะครับเวลาใครที่คิดไม่ดีกับเรานะครับคิดร้ายทำของใส่เรา นะครับของที่มองไม่เห็นเนี่ยมันจะสะท้อนกลับนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอย่างเสาห้า นะครับปีต่างๆนะครับอ่าอย่างข้อมูลก็อย่างของหกสามอย่างเงี้ยก็จะนะครับปลุกเสกด้วยยันพระกาฬสอดมนต์เช่นกันนะครับดังนั้นนี่นะครับวันนี้ที่ผมอัดก็คือนะครับเป็นวันครูนะครับ ซึ่งนะครับ ด้ามที่เป็นนะครับหล่อเป็นพ่อปู่ฤาษีบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสนาทั้งปวงเลยนะครับ พ่อปู่ฤาษีเนี่ยนะครับเป็นที่นะครับศรัทธานะครับกราบไหว้ของนะครับไม่เฉพาะแต่ศิลปินนะครับก็ ทุกทุกศาสตร์ทุกแขนงนะครับ เพราะว่าพ่อปู่ฤาษีบรมครูเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับดังนั้นนี่นะครับการปลุกเสกนะครับหลายวาระนะครับวัดสร้างเองนะครับ ก็จะมีหมายเลขต่างๆนะครับ บางรายการนี่สร้างน้อยมากนะครับอย่าง สาม เค เล่มนี้นะครับ จำนวนการสร้างเพียงนะครับ เก้าเล่มเท่านั้นนะครับเนี่ยสามกษัตริย์เนี่ยนะครับด้ามสามกษัตริย์แบบนี้นะครับสวยงามครับเล่มนี้นะครับแล้วเล่มนี้หมายเลขหกนะครับ เล่มนี้หมายเลขหกนะครับเพื่อนนะครับผมมียอดมาแค่เล่มเดียวนะครับเพื่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับด้ามพลายเงินนะครับใบทองเหลืองด้ามพลายเงินแบบนี้นะครับ ก็จะนะครับมีมาทั้งหมดนะครับ สองเล่มนะครับจำนวนการสร้างเพียงสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับนี่นะครับด้ามพลายเงินแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเลยนะครับสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็มีมาสองเล่มนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่นะครับ เดี๋ยวกติกาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวขอแนะนำ รายการวัตถุมงคลก่อนนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นนะครับใบทองเหลืองนะครับ ด้ามก็จะเป็น นะครับลงยาแบบนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะครับเพื่อนนะครับดูได้เลยนะครับ ทองเหลือง นะครับลงยานะครับ แบบนี้นี่นะครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณ ทั้งถ้าถ้ารวมกรรมการด้วยนะครับธรรมดานะครับ ก็คือห้าร้อยเล่มกรรมการอีกหนึ่งร้อยเล่มนะครับรวมกันก็คือหกร้อยเล่มนะครับซึ่งนะครับผมมีมาแบ่งปันทั้งหมด เจ็ดเล่มนะครับซึ่ง ในเจ็ดเล่มเนี่ยก็จะมีแบบกรรมการนะครับที่ต่อโค้ดกรรมการเนี่ยจะมีจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเล่มนะครับมีน้อยนะครับก็จะปนอยู่ด้วยนะครับ หมาย เจ็ดเล่มเนี่ยมีหมายเลข หนึ่งหนึ่ง นะครับหนึ่งสาม หนึ่งแปด สองหนึ่ง สองสี่ สามศูนย์แล้วก็หกห้านะครับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวกติกาเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ นะครับใบทองเหลืองนะครับ แล้วก็ด้าม ทองเหลืองรมดำเช่นกันนะครับซึ่งจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย นะครับ ธรรมดานะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดเล่มกรรมการอีกหนึ่งร้อยเล่มนะครับรวมแล้วก็ประมาณสามร้อยยี่สิบเจ็ดเล่ม นะครับก็จะมี กรรมการด้วยปนมานะครับเพื่อนก็จะต่อกรรมการนะครับดังนั้นนี่นะครับ ผมแกะ ดูเรียบร้อยแล้วนะครับวัตถุมงคลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือนะครับ ที่ผมได้มายี่สิบเล่มทั้งหมดนะครับก็จะมีนะครับ สามกษัตริย์แบบนี้นะครับ นะครับที่สร้างเพียง เก้าเล่มนะครับมีมาหนึ่งเล่มนะครับสร้างเก้าเล่มนะครับผมได้มาหนึ่งเล่ม นะครับส่วนพายเงินแบบนี้สร้างสิบเก้าเล่มผมได้มาสองเล่ม นะครับส่วน ลงยาแบบนี้นะครับสร้างทั้งหมด หกร้อยเล่มนะครับผมได้มาเจ็ดเล่ม นะครับมีแต่หมายเลขสวยๆนะครับแล้วก็ใบทองเหลือง แล้วก็ด้ามทองเหลืองลงดำแบบนี้นะครับสร้างสามร้อย ยี่สิบเจ็ดเล่มนะครับผมได้มานะครับทั้งหมด สิบเล่มนะครับมีหมายเลขเจ็ดหมายเลขเก้าหมายเลขสิบหมายเลขสามสิบ นะครับหมายเลขสี่สิบหก แปดสอง เก้าเจ็ด ตองหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองสองศูนย์นะครับ ซึ่งนะครับผมจะทำการนะครับใส่ซองแบบนี้นะครับอันนี้คือใส่ซองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือสี่เล่มนี้ใส่ซองแล้วก็ผมก็จะคละนะครับแล้วผมก็จะ เอาซองพลาสติกสวมเข้าไปแล้วก็จะเขียนหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขยี่สิบนะครับ ลูกค้าท่านใดครับเพื่อนๆท่านใดนะครับอันนี้ไม่มีล็อกนะครับไม่มีล็อกหวยนะครับไม่มีหวยล็อกนะครับ ก็คือเอาตามนี้เลยนะครับยี่สิบเล่มนะครับราคาเดียวกันหมดนะครับซึ่งจริงๆแล้วนี่แบบนี้นี่แพงนะครับผมบอกเลยณตอนนี้นะครับ นะครับเป็นมีดที่ นะครับจองตั้งแต่ปีหกสี่นะครับแล้วก็นะครับจัดสร้างมาปลูกเสกมวลสารอะไรเรื่อยๆนะครับเป็นของวัดสร้างเองนะครับต่อโค้ดพัดร้อยชัดเจนนะครับต่อโค้ดพัดร้อยชัดเจนนะครับมีหมายเลขชัดเจนนะครับ สร้างน้อยมากนะครับปลูกเสกหลายวาระนะครับวาระสุดท้ายก็คือสิบสองมกราที่ผ่านมาแล้วก็นะครับของเพิ่งส่งมาถึงผม นะครับแล้วก็ นะครับเราก็จะใส่ซองแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ซองพลาสติก ทับอีกทีนะครับแล้วก็เขียนหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขยี่สิบนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจทักมานะครับ เอาเลยสุ่มกันเลยครับแรนดอมกันเลยนะครับว่าใครชอบหมายเลขอะไรนะครับก็ นะครับ ปิดพร้อมโอนเลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ไปลุ้นเอาเองนะครับว่าใครจะได้รายการไหน นะครับซึ่งนะครับถ้าจะเอา แยกขายเนี่ยมันขายได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับเนี่ยอย่างสร้างแค่เก้าเล่มเนี่ยสิบเก้าเล่มแบบนี้นี่ราคามันก็สูงนะครับ ก็คือผมอยากให้ ทุกคนนี่นะครับมีโอกาสเท่ากันนะครับโดยที่ไม่ต้องล็อกเลยนะครับ มีหมายเลขสวยๆนะครับมีสวยๆนะครับเพิ่งปลุกเสกออกมานะครับเพื่อนนะครับก็อยากให้ นะครับเพื่อนๆได้นะครับ อลอง ลุ้นกันดูนะครับเพื่อนนะครับ พระกาฬสอดมนต์นะครับเพื่อนนะครับเป็นใบครูนะครับเพื่อนนะครับเป็นยันครูนะครับถือว่าเป็นมีดใบครูนะครับเพื่อนนะครับ เป็นของวัดสร้างเองครับหลวงพ่อให้สร้างนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งก็นะครับจองกันนานมากนะครับแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยณ บัดนี้เลยครับวันนี้วันครูนะครับสิบหกมกราคม นะครับหกห้านะครับก็ถือโอกาสได้นะครับพ่อปู่บรมครูอันสูงสุดนะครับพ่อปู่ฤาษีนะครับบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสนาปวงนะครับเอามาบูชากันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเราด้วยนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้นะครับก็สุขสันต์วันครูนะครับขอบารมีของนะครับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วน จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนะสารสวัสดิ์อุปสรรคใดโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม